สวัสดีคุณยายหน้าขาวจังสวัสดีจ้ายายสวัสดีนะจ๊ะ
สัก หน่อยพอ ยายสักหน่อยพอ
รักทั้งคุณยายและพี่หนุ่มเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณดวงกมล
ดีค่ะยายทาแป้ง สวยจัง คุณยายน่ารักจังเลย งามละออแบกข้าวสาร เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก สัญญาลอยกระทง
ยายบอกที่บอกเดี๋ยวยายจะไปช่วยแบกเขาไหมบอกงี้
ยายจะไปช่วยแบกเอาไหม
อ้าวเดี๋ยวเขาให้ไปทำไงนะยาย
<laughs> คุณยายทาแป้งขาวสวยมากเลยค่ะ
ขาวสวยหมวยอึมนะคะ
คุณยายน่ารักทาแป้งหน้าขาวเลยยายได้ทาปากไหมคะยายไม่ทาหรอกปากอะเดี๋ยวทา กระสอบ เหล็กอะไรก็ไม่รู้ให้ยาย มาเร็ว คุณยายเงิน ที่ยืมผมไปเมื่อไหร จะคืนครับเอ๊ะยืมกันเมื่อไหรที่ไหนอีกเอ้า ยายไม่รู้แล้วเนี่ย เก็บภาษีลมแรงมากสวัสดีคุณยายสวัสดีค่ะยายดอกไม้คิดถึงจังเลย เก็บ ร้านก่อน นะคะลมแรง สวัสดียายน่ารัก หน้านวลเชียวค่ะคุณยายอ่านได้เยอะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เยอะค่ะยายปลาจอมหมดหรือยังปลาจอมไม่มีหรอก คิดถึงคุณยายค่ะสวัสดีคุณยายสวัสดีค่ะ ทาแป้งน่ารักจังเลยยายขอบคุณค่ะ งามละอออยากกินแกงขนุน <laughs> จะกินตั้งไหนแกงขนุน <laughs> สวัสดีค่ะยายยายขอให้แข็งแรงแข็งแรงนะคะ ขอเงินบ้าง สิครับ คุณยายจะเอาตั้งไหนแล้วยายทำงานไม่ได้อะแป้งหมดกระป๋องหรือยังยังไม่หมด ชอบดูยายมากๆเลยคุณยายดอกไม้น่ารักที่สุด ในโลก <laughs> ในโลกค่ะ ยายน่ารักจังเลยครับขอบคุณค่ะคุณยายทำ อะไร ทำขนม อะไรขนมอะไรขนมดาน เป็นไหม ทำไม่เป็นนะไม่รู้จักด้วยอ่ะสวัสดียายสวัสดีค่ะคุณยายดอกไม้ ทาแป้ง ทาหรือยัง หัว ไม่อ่านไม่ทัน ยายอารมณ์ดีจัง น่ารักค่ะ ยายใช้แป้งเย็น หรือแป้งเด็กคะ แป้งเด็กกันแน่ ยายสี ยาย โยมยายปากแดง แก้มไม่ไปเลยอ่านไม่ทัน เย่ สมัยเด็ก วัยรุ่น สมัยเลย ยาย คุณยาย คุณอายกินทุเรียน คุณยายกินทุเรียนหรือยัง ยังไม่ได้กิน ยายมีแฟนหรือไม่ไปแล้ว เดี๋ยวนี้หนูไปได้ฟังเพลงยายเลย อ่านไม่ค่อยทัน ไม่ค่อยรู้เลย อยากหอมแก้มยายจัง ยายยิ้มหน่อย กินข้าวหรือยัง คุณยายกินแล้ว แว่นไม่ทาอะไร ไม่ทา ไม่ทา <laughs> ยายขาระวังจะเหนื่อยนะคะ ลำดับที่ 120 ในทีมแล้ว วันนี้หวยลาวออกอะไรครับ โอ้ย หวยลาวยายไม่รู้จักก็ <coughs> พี่หนึ่ง ทุเรียนมาด่วนค่ะ ตะเข้ ตะเข้เหลากินปลาฝั่งขโน้น กินคนฝั่งขนี้ <laughs> เก่งมาก ยายอ่านได้เร็วนะ ชอบยายจัง สู้สู้นะยาย โยมยายวันนี้หน้าขาวดีจัง <laughs> นั่น <laughs> หน้าขาวดีจัง <laughs> ไม่ได้บอก <laughs> ยายอ่านช้าๆ เดี๋ยวเหนื่อย ยายน่ารัก รักยายจัง
ไม่ได้ดูยายหลายวันจ้า
นั่นดอกอะไร ทัดไว้เหนือหู
แป้งหน้าขาวเลยค่ะ
นั่นดอกอะไร ทัดไว้เหนือหู ฉันอยากจะรู้ เฮ้ย ดอกไม้นั้น ส่งกลิ่นหอมเย็นหรือจะเป็นมาลีวัลย์ หอมดอกไม้นั้นขอให้ฉันได้ไหมเธอ
ไม่ได้
พี่หนึ่งจับทาแป้งลี ฉัน ฉันอยากจะรู้ เอ ดอกไม้นั้นอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ค่อยทัน
สาวเอ๋ยจะอ่อนลำสวย
คุณยายแป้งหมดกระป๋องหรือยัง
ยาย
ยังไม่หมด
อีเพลงนี้ไม่ได้ร้องเลยเนี่ย
ขอให้โยมยายสุขภาพแข็งแรงอยู่กับ
เก่งจังเลย ยายร้องเพลงเก่งน่ารักจังค่ะ
ลูกหลานไปนานๆขอบคุณค่ะลุงตา ลุงตาขอบคุณมากค่ะ ดูยายแล้วคิดถึงแม่ที่อยู่บนฟ้าจังเลย รักเมืองไทยก่อนยาย
สวัสดีหนูเน็กค่ะ
รัก
ทำขนมตาลน่ากินแล้วหนูเน็ก
เมือง เหรอ
เขาบอกสาวเอ๋ยจะอ่อนลำสวย
รักอะไรวะ ไม่ไปแล้วอ่านไม่ทันแป้งหมดกระป๋องหรือยังยายยังไม่หมด ถ้า บำรุงให้
บ้านยายอยู่พิโลกค่ะ
รุ่งเรือง อยากได้ยินเสียงยายร้องเพลงครับ จัดให้จัดได้ไหม โยมยายเอามิดไปเลย สมเป็นเมืองไทย ยายแป้งหมดกระป๋องหรือยังยังไม่หมด ยายชาวไทยเกิดเป็น ไทยตายก็ไทย <laughs> วันนี้คุณยายใส่เสื้อสีเหลืองสวยจัง สวัสดีคุณยายน่ารัก คุณยายหน้าขาวจัง วันนี้คุณยาย หน้าขาวจังแค่ ไม่เคยอ่อนน้อม เราไม่ยอมแพ้ใคร <laughs> ศัตรูใจกล้ามาแต่ ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใดยาย ใคร
ขอบคุณดวงดาวค่ะ
ยายใครนะ
ขอบคุณนะคะ
แป้ง ให้ค่า
สำหรับดวงดาวที่มอบให้ยายขอโทษนะคะเมื่อกี้อยู่ๆหนูทำให้หลุดไป
ใคร ชมเหงไทยคงจะได้เห็นดี ใครคมเหงไทยคงจะได้เห็นดี ยายอ่านหนังสือเก่งมาก ยาย จำ
โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเนาะมันเด้ง
ยายแป้งหมดกระป๋องหรือยัง คุณยายยังไม่หมด สวัสดีค่ะยาย หน้าขาวเชียวคุณยายขอบคุณค่ะสวัสดีคุณยายวันนี้หน้าขาวจังค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีคุณยายโอ้ยเหนื่อยแล้ว
สวัสดีนะคะทุกคน
โอ้ยคอคือแห้ง
คอแห้งคอแห้งโป้งเพน
เข้าร่วมแล้วสวัสดียายเป็นล่มโพล่มสะ ยาย เป็นล่มโพล่ม ใส ของลูกหลานตลอดไปนะครับขอบคุณมากค่ะโชคดีนะ อายุเป็น อายุยืนนานร้อยร้อยปีครับ ขอบคุณค่ะ รักยายค่ะขอบคุณนะคะพักผ่อน พักก่อนค่ะยายขอแว่นใส่หน่อย ทุก คุณยายขอแว่นใส่หน่อยโอ้ย <laughs> ขอใส่ไม่ได้แล้วแว่นยายสวัสดีค่ะคุณยายกินข้าวหรือยังกินแล้วยายคุณยายอ่านหนังสือเก่งเลย คุณยายดี ค่ะคุณยาย มาจากเพชรบุรี มาเพชรอะไร ไม่รู้อ่านไม่ทันมาจากเพชร อะไรไม่รู้ กินข้าวยังครับยายกินแล้ว ยาย คุณยายอ่านหนังสือเก่ง จัง ขอบคุณค่ะสวัสดีคุณยายขอให้คุณยายแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ ยาย แฟนยายไปไหน ไปไหนครับมันตายไปแล้ว <laughs> น่ารักจังครับ น่ายักรักจังค่ะคุณยายสวัสดีคุณยาย วันนี้ยายไป วันนี้ยายปะแป้งสวย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะมา ไม่ไปเลย อย่าทำ ไม่บอก228ครับอะไรก็ไม่รู้ สวัสดี ค่ะคุณ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะคุณยาย จะร้องเพลงอะไรก็ยายก็เหนื่อยแล้วเนี่ย ยายยิ้มหวานหวานให้ดูหน่อย <laughs> คุณยายกินข้าวกับอะไรกินก็แกง อะไรไม่รู้ลืมไปแล้ว วันนี้ปากไม่แดงเลยค่ะคุณยายมันไม่แดงเองแดงมันก็แดงมันเองไม่แดงมันก็ไม่แดงมันเอง สวัสดีค่ะคุณยายเก่งค่ะคุณยายอ่านหนังสือเก่ง ทาปาก หน่อยค่ะ ไม่ทาหรอกมันแดงมันเองวันนี้ไม่ทาก็มันก็ไม่แดง อย่าถึงทาก็ไม่รู้ยายไม่เคยทา ยายน้ำพริกเผ็ดหรือเปล่าจ๊ะมันก็ไม่เผ็ดนะพอดี ชอบยายจังเลยค่ะ ยายมาเที่ยวตลาด10 ปีที่บึงพระ ค่ะมาเที่ยวตลาด10 ปีฝนตกไหมบ้านยายไม่ตก สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีคุณยายสวัสดีคุณยายดอกไม้ เพชรบุรีเพชรอะไร เพชรบูรณ์เหรอสวัสดีค่ะ รักยายค่ะ ยาย หัวเราะให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> อ้าวหัวเราะให้ฟังยายน่ารักมากค่ะ น้ำพริกตาแดงอร่อยมากค่ะ สวัสดีคุณยายดอกไม้คนสวย สวัสดีโอ้ยอ่านไม่ทันแล้วเหนื่อยยังก่อน เหนื่อยวะ สวัสดี อยาก อายุยืนเหมือน คุณยายอายุเอาให้เหมือนยายก็อายุยืนเหมือนกันก็เอา อยู่กันไป แป้งหมดกระป๋องหรือยัง ยังไม่หมด คิดตามอะไร ตาแดงยายใส่เสื้อสวยจังข้าหัวล่อฮ่าฮ่า สวัสดีค่ะคุณยาย ยายงวดหน้าขอหวย2 ตัวนะคะ สวัสดีคุณยายวันนี้กินทุเรียนหรือยังยังไม่ได้กิน <laughs> ชักเหนื่อยแล้วอย่าจะยังแล้ว ตาก็ไหล เหนื่อยก็เหนื่อย
นอน
อาลี
นอนได้
ทองปันเดี๋ยวติดตามอะไรไม่รู้ รักค่ะคุณยาย ยายวันนี้หวยออกอะไรหวยลาวเหรอ หวยลาวยายไม่รู้จักก็ พักค่ะยายจำร้องเพลงให้ฟังหน่อย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ แว่นยายสวยค่ะ พักผ่อนให้ได้แล้วคุณยายก็จะพักแล้วอย่าเหนื่อยยายชักเหนื่อยแล้วพักบ้างแล้วพักเลยละพูดแล้วก็พักเลย ยายเก่งจังสวัสดีคุณยายยายร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะยายดอกไม้หนูมาส่งยายเข้านอน <laughs> มาส่งยายเข้านอนขอบคุณค่ะโชคดีนะ <laughs> ไม่หมดไปแล้วหยุดได้แล้วขอพรหน่อยครับเอาให้ลูกหลานว่าที่มากันเนี่ยให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุขกันนะให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัลอยู่บุญมั่นขวัญยืนเป็นร้อยร้อยปีกันทำอะไรก็อย่าขัดข้องได้เงินได้ทองเงินไหลกองทองไหลมาให้อายุยืนยาว900 ปีทุกคนอยู่กันไป <laughs> ร้องเพลงถนัดหูค่ะสวัสดีคุณยายอาบน้ำทาแป้งไม่ไปแล้ว สาธุค่ะขอบคุณนะคุณยายขอบคุณค่ะสาธุค่ะยายสาธุสาธุนะยายขอบคุณทุกคนนะหลานทุกคนเนี่ยให้อายุยืนยาว900 ปีอยู่กันไปนะอยู่ไปนานๆให้ร่ำให้รวยกันหายโรคหายภัย
ให้ร่างกายแข็งแรง
แป้งหมดกระป๋องแล้วหรือยัง ยังไม่หมดคุณยายอายุเท่าไรอายุ94แล้วธุระรับพรเดิมเดิมจ้ะเวลาคิดถึงยายหนูก็เข้ามามองดูยายเลย
หืม
คิดถึงยายก็มามองดู
บอกงั้นเหรอ
น่ารักค่ะยายสายตาดีมากเลยค่ะสาธุสาธุค่ะคุณยายขอให้ ขอให้คำอวยพรของคุณยายเป็นจริงนะคะ เออ เป็นจริงสิ ต้องอยู่ดีกินดีกันนะตลอดไป ทำอะไรก็ได้เงินได้ทอง เงินไหลกองทองไหลมา อายุก็ยืนยาว 900 ปี อยู่กันไปพวกลูกหลาน <laughs> ของคุณยายเป็นจริงนะคะ โอ้ ว่าเขายายเป็นจริงเหรอ ยายก็อายุ 90 กว่าแล้ว มันจริงแล้วยายอะ พวกลูกหลานก็ต้องเหมือนยาย <laughs> 90 กว่าไป <laughs> เป็นร้อย <laughs> ดูยายแล้วคิดถึงแม่เลยค่ะ ทาแป้งเหมือนแม่หนูเลย เออ ทาเหมือนกัน ธุระให้พรเหมือนยายหนูเลย เออ ยายก็ให้พรพวกลูกหลานนะสิ ยายถูกหวยไหมครับ ไม่ถูก หวยไม่ถูก วันนี้ยายกินทุเรียนหรือยัง ยังไม่ได้กิน ยายชักเหนื่อยแล้ว ยายจะนอนแล้ว ตาก็ฝ้าแล้ว ยายน่ารักจังเลย ยายน่ารัก พูดดีมาก เออ ยายพูดดี ยายไม่พูดร้ายหรอก พูดให้ลูกหลานดีทุกคน <laughs> รักยายมากค่ะ <laughs> น่ารักจังเลย ยายจะขอยั้งแล้วเนี่ย ยายเหนื่อย พูดมากก็เหนื่อย แล้วก็ตาก็ไม่ค่อยเห็น ยายขอยั้ง เอา วันหลังก็พูดคุยกันใหม่อีกนะ โชคดีค่ะ <laughs> ให้ลูกหลานโชคดีกัน ยั้งก่อน ยายเหนื่อย ยายแก่แล้วอะ พูดนานมากก็เหนื่อย <laughs> ยายนอน นอนค่ะ เออ นอนแล้ว <laughs> เออ จะนอนแล้วสิ กินยาไปแล้วอะ เอาละ ยั้งเหอะ ยายเหนื่อยแล้ว ยายแก่แล้วเหนื่อยไว พูดมาก
ทักทายทุกคนนะคะ ยายขอตัวนะคะ ยายนอนแล้วค่ะ ยายเหนื่อยไวนะคะ ยายบอก ยายเหนื่อยแล้วค่ะ